ครับก็วันนี้จะมาสรุปเกี่ยวกับอัปเดต Critical Legends นะครับว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างนะ อย่างแรกคือการ nerf ครับแล้วก็การแก้เนาะ แก้ bug นะครับนะอย่างแรกเลย nerf กระบองครับทั้ง2สีเลยนะครับเนาะ น่าจะ nerf damage นะกระบองทั้ง2สีเนาะ ต่อไปก็เป็น self freeze ครับ แก้ bug อะ not begin consume คือไม่สามารถ ใช้ได้นะแบบกินได้นะ ต่อไปครับพื้นที่ใหม่นะครับนะเนี่ยเกาะลอยฟ้านะครับนะเนี่ย วิธีไปเกาะลอยฟ้าก็คือเราต้องมาเกาะลอยฟ้าตรงนี้ก่อนนะพังกี้สกายนะครับนะแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ครับนี่ มันจะมีเรือตรงนี้นะครับนะเนี่ยต้องเลเวล200นะครับถึงจะเข้าประตูวาร์ปไปได้นะ ก็ผมก็200แล้วนะ โอเคเนี่ย อัปเดตอย่างต่อไปก็เป็น level cap นะครับนี่ปกติมันตัน200ใช่ไหมครับปัจจุบันตันที่250แล้วนะ ตรงนี้นะ โอเค อย่างต่อไปก็เป็นม็อบต่างๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปคุยทีหลังเนาะ โอเคนี่ม็อบตรงนี้นะ ถ้าทุกคนตีเราเอาโปรแกรมเมอร์หรือคลาส เก่ามาตี tier 10ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเราถึงตีเบานะเพราะมอนในเกาะลอยฟ้าเนี่ยมันจะถึกขึ้นนะครับนะ defense จะเยอะเนาะ ก็มอนตัวแรกนี่ครับเป็นตัวนี้นะเนี่ยสกายเปียนนะก็ จะ drop ของตามนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะ บางรูปก็จะไม่มีนะครับเพราะมันตีไม่ drop หรอกมันโอกาส 0.3% นะที่จะได้นะ เดี๋ยวก็จะให้ชื่อไว้แล้วกันเนาะ โอเคนะ อย่างต่อไปข้ามสะพานมา นี่นะ นี่ก็เป็น pork นะเนี่ย หมูบินนะ tier 9ครับก็ drop ของตามนี้เลยครับ โอเคปะ ไปอีกตัวหนึ่ง นี่ครับเนี่ย นี่ครับนี่ tier 12นะครับเนี่ยก็ drop ของตามนี้เลยครับ โอเคนะเนี่ย ต่อไปก็เป็นบอสตรงนี้นะครับนี่ tier 12นะครับเนาะ ก็ drop ของตามนี้เลยครับ โอเค แล้วก็บอสตรงนี้นะเนี่ย ไอ้วิธีการที่เราจะเข้าไป สู้กับบอสมังกรนะครับเราต้องมีกุญแจนะครับเนาะเป็น unknown rusty key นะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บ น่าจะเป็น passive นะ นี่นะครับนี่ ที่ตี drop จากบอสหมูตัวตะกี้นะ เราถ้าเรามีเราไม่ต้องใส่นะครับแล้วให้เรากดคุยไปเลยเนาะ ปุ๊บเราก็ถามตอบ yes ไปเนี่ย บอสมังกรก็นี่นะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับนะ ก็ของ drop ก็ตามนี้เลยครับ โอเคนะโอเคนะต่อไป กล่องครับกล่องใน map นี้ก็มี2ที่นะมีตรงนี้ที่หนึ่งครับนะเนี่ย นี่นะ กล่องจุดแรกนะครับเนาะให้มาตรงบอสหมูนะ นี่แล้วก็มาเก็บตรงนี้ได้อีกจุดหนึ่งนะครับ กระโดดข้ามแป๊บ ชึบ ชึบ เนี่ยผมเอาโปรแกรมเมอร์มาตีคือคาร์ดแบบมันตีเข้าเบามากเลยอะต้องคาร์ดใหม่นะถึงจะตีเข้าแรงๆนะ กล่องอยู่ตรงไหนวะ จำได้ว่ากล่องอยู่แถวนี้ นี่ตรงนี้นะนี่ นี่เลยครับเนาะนี่ตรงนี้นะแล้วกระโดดลงมา ชึบนี่นะอีกกล่องนะ2กล่องใหม่นะครับเนาะ โอเค อย่างต่อไปคือคลาสใหม่นะครับนะคลาสใหม่มีคลาส Wing Fighter กับ Skypian Spear นะครับนี่นะ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำยานี่ก่อนนะ Moon Potion เนี่ยโอเค เอาใส่ไม่ได้เอา กำบั๊กปะเนี่ย อีกที่นะ What อ้าว อะไรวะหน้า งง โอเค โอเคเนี่ย นี่นะ มันไป Skypian ก่อนเนาะ Skypian Spear นะครับนี่นะ เดี๋ยวผมจะมาหาทำวิธีสอนแยกอีกทีเนาะแบบ ละเอียดละเอียดนะครับว่า มันอัพเป็น tier 2เลยนะไอคลาสเนี่ย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นคลาส Wing เนาะแล้วเป็นมี3 tier นะครับ แล้วก็จะทำคลิปแยกอีกทีเนาะจะอธิบายว่าเขาละเอียดนะว่าคลาสนี้มันทำอะไรได้นะ นี่วิธีได้รับคร่าวๆนะครับนะนี่ให้เรา นี่กระโดดใช้ Moon Potion กระโดดเด้งตัวกันไป นี่นะครับนี่ แล้วให้เรามากดตรงรูปปั้นเนี่ยนะ ก็กดรับเลยครับเนี่ย ก็จะได้มาแล้วนะครับนะ Skypian นะ ส่วน Wing Fighter นะครับ drop จากหมูนะ ที่ผมดูของให้คุณดูของ drop ไปครับ มันจะเป็น Pig Wing นะเนี่ย โอกาส drop 3% เนาะที่จะได้นะ ก็ไปตีหากันได้นะ ฮะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ มีกระบอง tier 3มานะครับนะเนี่ย เดี๋ยวก็จะทำคลิปสอนทำกระบอง tier 3เหมือนกัน นี่นะครับนะ ให้ไปตรงจุดที่ทำกระบอง tier 1นะครับ ไอ้ตรงน้ำตกอ่ะมันจะมีบอสยืนอยู่ตรงนั้นนะ วิ่งไป ไหนวะ มหิมะ นี่นะเนี่ยไปตรงชั้นแรกเลยครับนะตรงเนี้ย รถไป นี่นะครับลงมาตึ๊บนี่นะครับนี่ บอสตัวนี้นะครับนะ นี่นะก็จะ drop ของตามนี้เลยครับเนาะ โอเคนะ อัปเดตมีอะไรอีกเอ่ย ขอดูแป๊บนึงนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะทุกคนก็เป็นอัปเดต ใหม่ก็ค่อนข้างใหญ่นะก็มีของเพิ่มมาหลายอย่างมากเลยเนาะ แล้วก็มีคลาสใหม่เพิ่มมา2คลาสนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ